วันนี้ทำเป็ดตุ๋นมะนาวดองนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คือกระเทียมค่ะรากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะ ทีนี้หม้อเดือดแล้วเราก็จะเป็ดลงไปค่ะ ใส่เป็ดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ หม้อนี้ก็คือเราต้มเห็ดหอมนะคะ ตุ๋นเห็ดหอมให้มันนิ่มๆค่ะ เห็ดหอมแห้งนะคะ พอเราเอาเป็ดลงใส่หม้อแล้วเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็หรี่เตาค่ะ หรี่เตาให้ไฟอ่อนๆ ไม่งั้นน้ำจะขุ่นนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเป็ดเราจะเปื่อยค่ะ ใส่น้ำมะนาวดองลงไปค่ะ ใส่ลูกมะนาวลงไปแล้วนะคะ มะนาวดอง สักพักเราก็ตักมะนาวดองออกนะคะ เราใส่ลูกมะนาวดองลงไปแล้วนะคะ สักพักเราก็จะตักลูกมะนาวออกนะคะ ใส่เพื่อให้น้ำซุปเราหอมขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็ตักลูกมะนาวดองออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะแตกทำให้น้ำขมค่ะ ตักมะนาวออกแล้วเราก็จะตักเห็ดหอมที่เราตุ๋นไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อเป็ดตุ๋นค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้นะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ นี่คือเป็ดตุ๋นมะนาวดองนะคะ พอเป็ดตุ๋นมะนาวดองของเราเปื่อยแล้วใส่ฟักลงไปเลยค่ะ ใส่ฟักลงไปเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาให้ฟักมันเปื่อยนะคะ ให้ฟักมันนิ่มค่ะ ใส่เม็ดข้าวจี้แล้วก็ผักชีลงไปแล้วนะคะ เป็ดตุ๋นมะนาวดองเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักใส่ถ้วยได้แล้วนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ